สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวพี่ช้าง เราไปสั่งพี่ช้างมาจากในร้านช้อปปิ้ง ลาซาด้า พี่ช้างตัวนี้ก็ราคาประมาณร้อยนิดๆนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ช้างเขาทำอะไรได้บ้าง ข้างกล่องเขาบอกว่ายังไงเนี่ย หาไม่เจอหาไม่เจออ้ออยู่ข้างหลังนี่เอง เขาบอกว่าให้เราใส่ถ่าน สอง เอ สามก้อนใส่เข้าไปแล้วหางจะกระดุกกระดิกได้แล้วก็มีเสียงด้วย แล้วหัวก็จะส่ายได้ เสียงจะออกมาจากที่ปากแล้วก็ตามีไฟด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า พี่ช้างออกมาได้แล้ว จัดการพี่ช้างให้ออกมา พี่ช้างโปรดจงออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมาสู่โลกภายนอก พี่ช้างจะคลอดแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ช้างจะคลอดแล้วชวบเนี่ยออกมาจากทางไหนทางนี้ โอ้ย นี่ค่ะ ดูหน้าตาพี่ช้างสกอนโคตรเจ๋ง มาเลยดุร้ายเลยเนี่ยช้างตัวเนี้ยโอ้ยไม่น่าจะดุร้าย งานสวยเลยแหละ โอ้โหเนื้อตัวสวยใช้ได้หัว โอเค เดี๋ยวดูซิแน่พี่ช้างพี่ช้าง นี่เลยพี่ช้าง โอ้ยหางเหมือนจะกระดุกกระดิกได้ หูก็เหมือนจะแกว่งได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เราไปใส่ถ่านก่อนนะ ใส่ถ่านเข้าไปสามก้อนนะ อ่ะ ไปใส่ถ่านเข้าไปสามก้อนนะครับ ใส่ถ่านครับ ก้อนที่สอง แล้วก็ก้อนที่สาม เฮ้ย เดี๋ยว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 ปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ก่อน โอ้ย ยังไม่ทันได้เปิดเลยพี่ช้างวิ่งซะแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวประกอบให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมันจะพัง ใจเย็นๆนะพี่ช้าง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะพี่ช้างนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว พวกเราไปดูซิ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ที่ตูดของพี่ช้างตรงนี้นี่เอง เปิดเรียบร้อยแล้ว เอาเดินจ้ะเดิน โอ้โห พี่ช้างมีไฟจริงๆ ปากอ้าได้ด้วยนะ ขาก็วิ่งได้ หูก็ขยับได้ หางก็ เอา พี่ช้างสงสัยไปเล่นขี้โคลนมานะตรงนี้ แหม พี่ช้าง นี่จ้า พี่ช้างเดินได้นะจ๊ะ ซื้อได้เลยจ้ะตัวนี้ พี่ช้างไปอย่างไวเลย ไปอย่างไวเลย นี่จ้ะ ไปซื้อได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห ใช้งานได้จริง